มีวาระเกิดและมีวาระตาย มีวาระเปรมปรีและมีวาระโศกเศร้าเสียใจ มีวาระพบเจอและมีวาระเลิกร้างลา สารพัดคืออนิจจัง ทุกๆสิ่งกินลมกินแล้ง ทุกๆอย่างมาจากผงคลีทุกๆคนกลับเป็นผงคลี ทุกชีวิตดินน้ำลมไฟดับสิ้นไปเป็นดินน้ำลมไฟ
ขออนุญาตนำเรียนประวัติคุณแม่กงเมืองกุดเรือ ต่อท่านผู้มีเกียรติทราบพอสังเขปดังนี้ คุณแม่กงเมืองกุดเรือสกุลเดิมชาติมนตรี เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2474 ที่บ้านคำน้ำสร้าง ตำบลค้อเหนือ อำเภอยโสธรจังหวัดอุบลราชธานีสมัยนั้น ปัจจุบันขึ้นอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เป็นบุตรของ คุณพ่อตาคุณแม่ตั้นชาติมนตรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน8คน การศึกษาของคุณแม่กงเมืองกุดเรือ คุณแม่จบประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนบ้านคำน้ำสร้างสมัยนั้น พอออกจากโรงเรียนครอบครัวก็พาย้ายถิ่นฐานมาบ้านใหม่ คือบ้านตลาดแย้หมู่ที่ 3 ตำบลถาวร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบัน ชีวิตการครองเรือน คุณแม่กงสมรสกับคุณพ่อไม้เมืองกุดเรือ มีบุตรธิดาด้วยกัน 9 คน อุปนิสัย คุณแม่กงเมืองกุดเรือเป็นคนอ่อนโยน ดำรงตนเรียบง่าย ขยันหมั่นเพียรวิริยะอุตสาหะ คุณแม่มีจิตใจโอบอ้อมอารีกับลูกหลาน กับญาติพี่น้องเพื่อนบ้านทุกคน ตลอดจนคุณแม่เสมือนเป็นร่มโพใหญ่ ร่มไทรหนา ปกป้องคุ้มครองลูกหลาน เป็นผู้ประสานให้ลูกหลานเกิดความรักความสามัคคีในกลุ่มญาติ เป็นครูคนแรกของลูกๆหลานๆที่ทำตัวเป็นแบบอย่าง ให้ลูกหลานได้นำแนวทางที่ดีไปประพฤติปฏิบัติดำรงวงตระกูลให้อยู่ในสังคมอย่างร่มเย็น เกียรติประวัติทางศาสนา คุณแม่กงเมืองกุดเรือปฏิบัติตนเป็นชาวพุทธที่ดี ถือศีลปฏิบัติ สมเป็นอุบาสิกาของชาวพุทธอย่างสม่ำเสมอ คุณแม่เป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจะคอยอุปถัมภ์พระสงฆ์ ด้วยการทำบุญใส่บาตรเป็นกิจวัตร บริจาคปัจจัยเพื่อสาธารณประโยชน์ให้กับพุทธศาสนาในชุมชนและทุกพื้นที่ที่มีการบอกบุญหรือทราบข่าว คุณแม่จะช่วยทำบุญตามกำลังสม่ำเสมอตลอดมา การประกอบอาชีพของคุณแม่ คุณแม่กงเมืองกุดเรือเป็นนักเกษตรกรรมทำนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ทำมายาวนานชั่วชีวิตที่คุณแม่แข็งแรง คุณแม่ทำนาปลูกข้าวเลี้ยงลูก เลี้ยงหลานทุกคนจนเติบใหญ่ และมีครอบครัวที่เข้มแข็งหลังจากที่ สูญเสียสามีคู่ชีวิตเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมา คุณแม่ยังคงเข้มแข็งกับลูกๆและหลานดูแลเป็นกำลังใจในบั้นปลายชีวิต ที่อยู่ในวัยชราแบบเรียบง่าย ในด้านสุขภาพของคุณแม่ คุณแม่กงเมืองกุดเรือเป็นบุคคลที่เกิดมาไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ท่านเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงแม้ว่าคุณแม่จะทำงานหนักเมื่อช่วงวัยทำงาน แต่สุขภาพคุณแม่ก็ยังแข็งแรงตามวัยต่อเนื่องตลอดมา วาระสุดท้าย กาลเวลาไม่เคยหยุดนิ่ง ร่างกายที่ผ่านกาลเวลาย่อมแปรเปลี่ยนไปเสมอ ดังเช่นคุณแม่กงเมืองกุดเรือ พอท่านอายุมากขึ้นคุณแม่เริ่มมีอาการวิงเวียนหน้ามืดสายตาฝ้าฟาง ร่างกายอ่อนแรงลงเรื่อยๆรับทานอาหารได้น้อยลงและสุดท้าย ไม่กี่วันที่ผ่านมา คุณแม่ต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดบ้าน ที่ลูกหลานต้องคอยดูแลใกล้ชิดให้น้ำให้อาหาร อาบน้ำเช็ดตัวสม่ำเสมอ จนที่สุดท่านที่เคารพ วันพุธที่ 6 เมษายน 2565 เวลา 2 นาฬิกา คุณแม่กงเมืองกุดเรือ ก็จากลูกหลานจากญาติพี่น้อง จากทุกคนไปด้วยอาการสงบ ยังความโศกเศร้าอาลัยกับลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคน สิริอายุได้ 91 ปี 91 ปีที่ชีวิตลิขิตโลก แม่มอบโชคมอบรักฝากกายไว้ ลำลึกถึงพระคุณยังอุ่นใจ เราทุกคนน้อมอาลัยในวันนี้ จากความดีที่แม่สร้างอย่างต่อเนื่อง ขอคุณแม่จงรุ่งเรืองประเทืองศรี สู่สวรรค์ชั้นฟ้าบรรดามี สมบูรณ์ที่แม่สร้างสรรค์ทุกวันมา กราบขมาน้อมอาลัยใจคิดถึง และซาบซึ้งความดีสุดมีค่า คุณแม่กงเมืองกุดเรือด้วยศรัทธา ขอบูชาพระคุณท่านทุกวันเอ่ย
มีวาระเกิดและมีวาระตาย มีวาระเปรมปรีและมีวาระโศกเศร้าเสียใจ มีวาระพบเจอและมีวาระเลิกร้างลา สารพัดคืออนิจจังทุกๆสิ่งกินลมกินแล้ง ทุกๆอย่างมาจากผงคลีทุกๆคนกลับเป็นผงคลี ทุกชีวิตดินน้ำลมไฟดับสิ้นไปเป็นดินน้ำลมไฟ